ครับวันนี้เราจะพามา ดูการแข่งขันชักกะเย่อกับช้างนะครับ ระหว่างนักท่องเที่ยวกับช้าง How do you feel? How do you feel?
Oh man, that elephant is really strong. It's incredible. <laughs> Super.
Oh!
โดยคลิปนี้นะคะถูกแชร์ไว้ใน TikTok ในช่องของอาจารย์สมพุทธเกตขจรค่ะ ซึ่งอาจารย์นะคะได้ไปเที่ยวงานช้างสุรินทร์ 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีการนำโมเมนต์สุดน่ารักระหว่างนักท่องเที่ยวแข่งชักกะเย่อกับช้างหนึ่งเชือกค่ะ แล้วดูขบวนเชือกฝั่งนักท่องเที่ยวนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเกณฑ์กันมาเป็นร้อย เพื่อหวังจะชนะน็อกช้างให้ได้แน่ๆ สุดท้ายนะคะ ช้างบอกว่าเราแค่เดิน2ก้าวเองนะนุชยังไม่ได้ออกแรงอะไรเลย ที่สำคัญนะคะ เขาให้มาดึงเชือกรั้งช้างไว้ ไม่ได้ให้เดินตามช้างปะโท วิ่งตามเป็นขบวนเลย พอไปสอบถามความรู้สึกของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ต่างบอกว่าสนุกมากและช้างก็แรงเยอะจริงๆค่ะ หลังคลิปถูกแชร์ออกไปนะคะ ก็กลายเป็นไวรัลค่ะ มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ พร้อมบอกว่าช่วงนี้เห็นคลิปงานช้างสุรินทร์มาเยอะมากจนอยากไปเที่ยวเลย ส่วนคนนี้นะคะก็แซวว่าคนรวมกันกี่แรงม้า ช้างเชือกเดียวก็เอาไม่อยู่ น้องช้างบอกให้ดึงเชือกไม่ให้วิ่งตามช้าง และอีกหลายคนนะคะก็ชื่นชมความน่ารักของทั้งช้างและก็นักท่องเที่ยวค่ะสำหรับมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ 2567 นะคะ ปีนี้นักท่องเที่ยวเดินทางไปร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ โดยบัตรเข้าชมการแสดงนะคะ ฝั่งทิศตะวันออกถูกจองเต็มทุกที่นั่งทั้ง 2 วันค่ะ ส่วนฝั่งทิศตะวันตกซึ่งเป็นบัตรฟรีนะคะ ก็มีคนเข้าชมมากเช่นกันค่ะ ส่วนปี 2568 คนที่ไม่เคยไปบอกว่าเตรียมตัวไว้แล้วเช่นกันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ